โอ้นี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับเสาหินนะครับเสาดอกเห็ดนะครับตั้งตระหง่านอยู่กลางป่าเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านในนะครับ เพราะมันเหมือนเลยนะครับ เหมือนกระดานเนี่ยครับกระดานหินนะครับเป็น อัก นี่ครับกระดานหินเหมือน ถ้าดูจริงๆก้อนนี้แบบ ฐานเขาเล็กนิดเดียวเลยนะตัวนี้ แต่ตั้งอยู่ได้ไง สวัสดีครับ ผมเต้พาเที่ยวป่านะครับผม วันนี้นะครับจะพามาดู สถานที่ลึกลับแห่งหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ผมก็ได้อยู่ที่อำเภอนาแกนะครับจังหวัดนครพนมนะครับ จะพามาดูถ้ำ ที่เป็นตามความเชื่อของชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปสำรวจดูครับ เดี๋ยวไทยระหว่างทางขึ้นนะครับผม
หินก้อนคืองาม
นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาดูหินก่อนนะครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ ส่วนมากจะเป็นหินเยอะเลยนะครับ นะครับ ก็ได้มาพบกับ กลุ่มหินนะครับ แถวแถวนี้นะครับผมก็ จากที่สอบถามกับชาวบ้านนะครับ บอกว่าน่าจะเป็น เมืองลับแลนะครับผมเป็นเมืองเก่านะครับอายุน่าจะประมาณ สองถึงสามพัน ปีได้แล้วนะครับ เพราะว่า จะ มี
ทดลองกัน
ที่อยู่นะครับ นี่ครับ ทำเลที่ตั้งก็คือเหมือนกับเป็นเมืองเก่าเลยนะครับ ก็สอบถามมาจากผู้เฒ่าผู้แก่ แถวนี้นะครับ ครับผมพาชมเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เหมือนจะเป็นส่วนมากอย่างครับ นี่ครับ จะเป็น เหมือนถ้ำเยอะเลยนะครับ นี่ นี่ครับ ก็ทางที่เราขึ้นมานะครับนี่ครับจะชันประมาณนี้เลยนะครับ ก็ เราขึ้นมาทางลัดนะครับผม ก็คือจะปีนเขา นี่ครับ โหนี่ครับ สวยมากเลยครับ หืม โห กลุ่มหินครับ โห โห นี่ครับ ร่องรอยนะครับผมนี่ครับ โห นี่ครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับผม ลองดูกันนะครับว่า หินต้นนี้นะครับ เขาไปตั้งอยู่ตรงริมหน้าผาได้ยังไงนะครับ นะครับ โอ้มหัศจรรย์มากเลยครับ นะครับ ฐานเขาเล็กนิดเดียวเองนะครับ นะครับ โอ้ นะครับ อยู่นิดเดียวนะครับ ฐานนะครับแต่ว่าตัว ตัวหินของเรานะครับ เดี๋ยวผมพาดูครับ ใหญ่มากครับ นี่ครับ บรรยากาศก็นี่ครับจะเห็น ที่เราเห็นเขียวๆด้านหน้านะครับจะไม่ใช่ป่านะครับจะเป็น สวนยางของชาวบ้านนะครับก็คือหมู่บ้านแถวนี้ก็จะทำอาชีพนะครับปลูกสวนยาง ซะส่วนมากครับ เดี๋ยวเราเดินทางขึ้นไปกันต่อนะครับ เราเดินขึ้นมาอีกที่นะครับเหมือนจะเจอกับ ตัวนี้นะครับแต่ก่อนน่าจะเป็น ที่มาธุดงค์พรรษานะครับของพระนะครับ ก็ แล้วนี่ครับก็น่าจะ ไม่ได้ล้างมา หลายปีแล้วนะครับผมแต่ก็ยังมี ร่องรอยของชาวบ้านนะครับ ขึ้นมาจากศาลอยู่นะครับนี่ครับเหมือนจะเป็น ถ้าภาษาอีสานเราก็จะเรียกว่าตอกนะครับตอกเอาไปมัดข้าวนะครับ นะครับ นี่ครับจะเป็นโขดหินเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปต่อนะครับ โอ้ หินก้อนใหญ่มากเลยครับ ถ้าขึ้นไปชมวิวนี่สุดยอดเลยนะครับถ้าตรงนี้ โหต้นผักหวานนะครับ เปล่าครับ โอ้ โหนี่ครับ บรรยากาศโดยรอบๆนะครับ อืม นี่ครับผมเชื่อแล้วครับว่า ตรงนี้เป็นเมืองเก่าจริงๆนะครับเป็นเมืองลับแล ครับ โอ้ เป็นเขาหินเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ มอสครับผมมอสขึ้นตามหน้าผาหินนะครับ โอ้ นี่ครับ ข้างบนนี่ครับหินตั้งอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นเห็นเหมือนกับผมเห็นไหมครับ คุณดูครับนี่ครับ ไม่รู้ว่าหินตัวนี้นะครับ ขึ้นมาได้ยังไงนะครับ นี่ครับ ฐานเขาเล็กนิดเดียวเลยนะ แต่ว่า เขาตั้งอยู่แบบ นะครับ นี่ครับหลายก้อนเลยนะครับ ฐานเล็กนิดเดียวเอง เห็นวิวไหมครับ ก็เราก็น่าจะเริ่ม ขึ้นมา จะสุดแล้วนะครับนี่ครับ วิวจะประมาณนี้นะครับ เมืองเก่าจริงๆอายุสองสามพันปี โห นี่ครับ โห นี่ครับ เหมือน โอ้ มีหินก้อนใหญ่เยอะมาก โอ้ นี่ครับ โห ดูครับ ก้อนนี้แบบ ฐานเขาเล็กนิดเดียวเลยนะตัวนี้ แต่ตั้งอยู่ได้ไงอ่ะ นี่ครับ ดูครับ อืม นี่ครับ เหมือนกับตัวนี้จะอยู่ นี่ครับดูดูฐานนะครับ เนี่ย เราดูก้อนนะครับ โห เหมือนกับหินตั้งที่อยู่ในประเทศอังกฤษเลยนะครับไอ้พวก ไอ้ที่เป็นหินเสานะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผม ก็ อย่าเพิ่งรีบกดรีนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาดู สิ่งที่เรามาตามหาวันนี้นะครับก็ ผมก็ยังไม่เคยมานะครับก็ จะเป็น ที่สถานที่นะครับกราบไหว้ของชาวบ้านนะครับที่ เขาขึ้นมาหาเห็ดนะครับ ก็ น่าจะเป็นเสาหินนะครับตั้งตระหง่านอยู่กลางป่าเลยนะครับเดี๋ยว ติดตามรับชมไปพร้อมกันกับผมนะครับ นี่ครับ เป็นหน้าผาแล้วนะครับ เนี่ย ตรงนั้นเป็นเขาอีกลูกหนึ่งนะครับ ฝั่งตรงข้ามน่าจะเป็นเขา เขาแรงนะครับเป็นเขาหินนะครับตัวยอดนะครับตัวสุดเลยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้านะผมมีโอกาสนะครับผมจะพาขึ้นไปดูนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผม นี่ครับ เหมือนเราจะ เริ่มมาถูกทางแล้วนะครับผมนี่ครับ ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าถ้ำแกบนะครับ ครับ ผมพาดูนะครับโอ้ ผมบอกเลยนะครับว่า พอมาถึงแล้วนะขนหัวลุกเลยครับ นะครับ โอ้ต้องบอกเลยว่า
โอ้ไม่ว่าใครกับแก เป็นหัวนะ
ครับ โอ้
โอ้ใช่เอากับแก
ครับ
ไข่เป็นพวงลงมาเลย
นี่ครับ ตัวนี้คือถ้ำถ้ำแกบนะครับหรือว่าโรงสีผีนะครับ เนี่ย โอ้ นี่ครับ ก็ เหมือนมีชาวบ้านนะครับเอาของมาเซ่นไหว้อยู่ตลอดนะครับนี่ครับ หลักฐานนะครับกระดูกนะครับ โครงกระดูกไก่นะครับเนี่ย มันเขาขึ้นมาขอพรกราบไหว้ของชาวบ้านนะครับ ครับ ก็คือบริเวณด้านข้างนะครับก็ จะเป็น หน้าผานะครับคอยบังแดดนะครับผม พาดูด้านในนะครับ ครับ โอ้ ขออนุญาตนะครับมีพระพุทธรูปนะครับ นี่ครับ โอ้นี่ครับ เห็นไหมครับ ครับเหมือนที่กราบไหว้ของชาวบ้านเลยนะครับนี่ครับ ถ้ำแกลบนะครับก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ ทุกวันพระนะครับก็ จะมีแกลบนะครับผุดลงมา ตรงนี้นะครับผมชาวบ้านเขานับต่อๆกันมานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ลองนึกกันดูนะครับว่าถ้ำตัวนี้นะครับ เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับดู นี่ครับ เป็น เสาหินนะครับไม่ใช่ไม้นะครับผมนี่ครับ นี่ครับบริเวณนี้ครับ ถ้าใครรู้นะครับหรือ รู้ประวัติความเป็นมาของพื้นที่บริเวณนี้นะครับรบกวนคอมเมนต์ผมใต้คลิปเลยนะครับเผื่อเป็นความรู้ให้คนดูท่านอื่นนะครับ ครับผมบริเวณรอบๆนะครับ สวยงามมากครับ ก็ นี่ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายรอบๆให้ดูนะครับผมว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ เหมือนเป็นโพรงหินเลยนะ นี่ครับ โอ้ เป็นสถานที่ที่ ผมว่าคนดูน่าจะยังไม่มีใครเคยเห็นนะครับสถานที่แบบนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวผมพามา รับชมไปด้วยกันนะครับบริเวณสถานที่ นะครับ ก็ถือว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่มากเลยนะตัวนี้นะ นี่ครับ ใหญ่มากเลยครับ แต่ว่าเหมือนผมจะเห็นสถานที่ใกล้เคียงกันนะ เหมือนจะเป็นแท่นนะครับ แท่นของพระราชาหรือว่า เจ้าเมืองนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ อยู่ใกล้กันเลยนะครับกับ กับตัวถ้ำนะครับ เหมือนจะเป็นแท่นนั่งนะครับแล้วก็เป็นกระดานหินนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดู นะครับ นี่ครับบริเวณนี้เลยนะ นี่ครับ เหมือนจะเป็นแท่นแล้วก็กระดานเขียนนะครับนี่ครับแท่นนั่งเลยนะครับตรงเนี้ย เหมือนกระดานเนี่ยครับกระดานหินนะครับเป็น อัก นี่ครับกระดานหินเหมือน ถ้าดูจริงๆเนี่ยเหมือนกับมีใครเอามาตั้งเลยนะตรงเนี้ย นี่ครับ โอ้ สุดยอดมากเลยครับ มากมหัศจรรย์มากเลยนะ บริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้กับ ถ้ำแกลบแล้วเลยนะ ห่างกันประมาณยี่สิบเมตรได้นะ นี่ครับ น่าจะเป็นเมืองเก่าจริงๆด้วยแหละครับ เมืองลับแล น่าจะอายุไม่ต่ำกว่าหลายพันปีแล้วแหละผมว่า เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ แล้วก็มีเพลิงออกมานะครับตัวหลังคา นี่เลย นี่คือแท่นนะ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ เขาน่าจะยกมาวางนะนี่ครับบริเวณนี้นะ นี่ครับน่าจะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า นี่ครับ โอ้ คนดูว่า ต้องสักกี่คนครับถึงจะ ยกตัวนี้มาวางได้นะครับ นี่ครับ มันกระดานเลยนะนี่ สุดยอดมากเลยครับ
ว่าหินพี่สังมันแผ่มามาสอบเอา
นี่ครับ โอ้
คนมาสอบเอาเลย
หินปูนนะ
เอ๊ะ แดง
โอ้ เหมือนจะมี ร่องรอยของชาวบ้านหรือว่า มา น่าจะเป็นหินแดงทีนี้น่าจะแข็งนะ มีคนมา มา ซ้อเอาเลยนะครับ นี่ครับ คนดูว่าสวยไหม นะ ลองดูกับผมครับ ตัวนี้คือเพิงหินเลยนะที่ออกมา นี่ครับถือว่าก้อนก้อนใหญ่เลยนะออกออกมาน่าจะบังแดดบังฝนได้สบายเลย
นี่ก็มีผลไม้ป่าอยู่
นะ
เทิง
ตัวนี้หน้านี่ผลไม้ป่าก็มีนะตรงเนี้ย เนี่ย แต่ยังไม่สุกนะ
มีซุกอยู่สองจำนวน
ครับ ระหว่างทางลงนะ นี่ครับ เหมือนกับ หินสีเลยนะนี่ครับเป็น คล้ายๆกับภาพ
โตเข้ามาเข้ามาเอาเข้ามาทางเลย
ภาพสีนะ ที่เหมือนกับผาแต้มเลยนะครับ
อ๋อ
นี่ นี่ครับ เหมือนแถวนี้ในหินสวยมากเลยนะ ผมก็ขอไม่บอกสถานที่เจาะลึกลงไปนะครับเพราะว่า บริเวณนี้นะครับก็เป็นหมายหาเห็ดของชาวบ้านในพื้นที่นะครับก็ ขอเป็นปิดสถานที่ไว้นะครับ ครับผมเพราะว่าผมก็ สอบถามสถานที่มาตอนแรกนะครับก็ชาวบ้านก็ยังไม่กล้าให้เราเข้ามาถ่ายทำนะครับ เพราะว่าเป็นหมายหาหาเห็ดเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางกลับเลยนะครับก็คือ คลิป ถ้ำแกลบนะครับโรงสีผีก็ จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมก็ เบื้องต้นนะครับผมก็ จะต้องเดินทางกลับนะครับผมเพราะว่า มีภารกิจต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเส้นทางระหว่างทางผมจะเจอกับอะไรเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับผม ขอบคุณนะครับที่คนดูครับที่ดูมาที่ดูมาจนถึง ตอนนี้นะครับผม ไออย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ นี่นะครับ หินแปลกๆก็เยอะเลยนะ นี่ครับพบหินเหมือนกับคล้ายกับปากของจระเข้เลยนะบริเวณนี้ นะครับ โอ้นี่ครับ โขดหินออกเชิดออกมาตรงนี้เลยนะ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางลงมาถึงที่จอดรถแล้วนะครับผม อี พี นี้ก็ ขอบคุณนะครับที่ดูมาจนจบนะครับก็ ต้องลา เอฟ ซี ไปตรงนี้เลยนะครับขอบคุณนะครับที่ดูคลิปผมมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ